สวัสดีครับ พบกับผมเซลล์TJayแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานไม่ได้ทำคลิป1อาทิตย์นะครับ พอดี เพิ่งหายจากโควิดมานะครับ ตอนนี้หายดีแล้วก็จะพามาชม รถพามาอัปเดตรถนะครับ สองคันนี้ที่เห็นอยู่ คือตัว Vios 1.5e นะครับ ปี 2018 ตัวนี้ติดแก๊ส CNG นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คันรถ2คันนี้ติดแก๊ส CNG นะครับ ก็สำหรับใครที่ มองหารถ Vios ไปใช้งานสักคันนะครับ ประหยัดประหยัดน้ำมันแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็รับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ทั้ง2คันเนี่ยราคาเพียง 264,000 บาทนะครับ ได้รถไมล์น้อยๆ ไมล์หลักหมื่นนะครับ รถปี 18 วิ่งน้อยดูแลเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ แล้วก็รถสวยเดิม ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ2คันนี้ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับ นี่นะ คันด้านขวามือเลขไมล์เพียง 50,000 กิโลนะครับ ส่วนคันด้านซ้ายมือเลขไมล์ 70,000 กิโล ราคา 269,000 บาทนะครับ 269 ถ้าเป็น Vios ที่ติดแก๊สตอนนี้ผมมีแค่ 2 คันนี้เท่านั้นนะครับ มีแค่ 2 คัน ใครที่กำลังมองหาแบบนี้อยู่ รีบเลยนะครับ ทักเข้ามาสนใจจองทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูคร่าวๆนะครับ ทั้ง2คันสเปคเดียวกันปีเดียวกันนะครับ 1.8e ปี 18 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ไฟหน้าหลอดฮาโลเจนแบบนี้ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ แบบนี้เลย นี่นะกระจังหน้าดำเงา ล้อก็เป็นล้อ แม็กล้ออลลอยนะครับ เดิมๆเลยนะครับคันนี้รถสวยเดิม ภายใน เบาะผ้าสีดำนะครับ เดิมๆเลย นี่นะไม่ติดแก๊สเปิดปิดแก๊สตรงนี้ได้นะครับ ก็วิ่งได้ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำมันขึ้นขึ้นลงลงส่วนใหญ่จะเน้นไปทางขึ้นนะครับ ก็มีรถติดแก๊สนี่ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ ทั้ง2คันนะครับ 269,000 บาท ผมเปิดท้ายให้ดู นี่นะครับ ทั้ง2คันเลขไมล์ 70,000 กับ 50,000 โลนะครับ นี่นะด้านหลังก็เป็นถังแก๊สแบบนี้เลย นี่นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับ ใครที่สนใจนะ Vios 1.5e ปี 2018 นะครับ 2 คันนี้ราคา 269,000 บาทนะครับ ติดแก๊ส CNG นะครับ ย้ำอีกทีนึงติดแก๊ส CNG ถ้าสนใจก็ทัก LINE ผมมาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ด้านล่าง หรือว่าโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0852173883 นะครับ 269,000 บาท ซื้อสดไม่บวกแวตเพิ่มนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ 1 ปีเต็ม ถ้ามีปัญหาก็คือซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้รถจอดอยู่ที่สาขาบางนานะครับ สามารถนัดหมายเข้าชมรถได้นะครับผม โทรมาติดต่อมาได้เลยนะครับ ครับเราวันนี้ผมเซล TJay นะครับ ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ